ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ กดที่ปุ่มสีแดงด้านล่าง จากนั้นให้กดที่กระดิ่งอีกหนึ่งครั้งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องของ Error ของ Facebook Messenger บน PC นะครับสำหรับใครที่เปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมา หรือเปิดโปรแกรม Facebook Messenger ขึ้นมา จะขึ้น Error ลักษณะนี้นะครับ A JavaScript error occurred in the main process นะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องพวกนี้นะครับ ก็จะมาแก้วิธีการแก้ปัญหากันนะฮะสำหรับปัญหานี้นะครับเกิดจากการ Error ของ Data นะครับของโปรแกรมบางอย่างนะครับ ซึ่งเวลาเปิดเครื่องขึ้นมาบางคนอาจจะขึ้น Error ตัวนี้ หรือเปิดโปรแกรมขึ้นมาก็จะขึ้น Error ตัวนี้ หรือเวลาติดตั้งโปรแกรมก็จะขึ้น Error ตัวนี้นะครับ เราจำเป็นต้องเข้าไปลบไฟล์อยู่ในตำแหน่งอยู่ 2-3 จุดที่จะต้องเข้าไปลบนะครับ อย่างแรกเลยที่คุณต้องทำนะครับก็คือเข้าไปปิด process ของ Facebook Messenger ก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังมี process ค้างอยู่นะฮะให้คลิกขวานะครับที่ Windows นะครับแล้วเลือก Task Manager นะครับ จากนั้นนะครับให้เลือก Detail นะครับมองหา Messenger นะครับ ปกติแล้วนะครับถ้านะครับเราเปิด Messenger ไม่ได้ หรืออาจจะเปิดได้ก็ช่าง แต่ว่าอาจจะเปิดไม่ครบหรือเปิดแล้วมัน Error เนี่ยมันจะมี process อยู่ลักษณะแบบนี้นะครับให้คลิกขวาที่มันนะครับเลือก End Task ก็ได้หรือ End Process Tree ก็ได้นะครับถ้าเป็น End Process Tree เนี่ยมันจะลบทั้งหมดให้เกี่ยวกับ Messenger ให้หมดนะฮะเราก็มาดูว่าเอ๊ะมันเวลาเราลบไปเนี่ยมันลบออกไปหมดหรือยังนะฮะถ้ามันยังลบออกไม่หมดเราจะต้องมานั่งแล้วลบทีละตัวทีละตัวแบบนี้ก็ได้นะฮะนี่ end process tree ไม่ยอมออกหมดนะครับโอเค อันนี้ออกหมดแล้วนะครับมาไล่หาดูนะครับว่ายังมีMessenger อยู่หรือเปล่าสำหรับใครที่เปิดมาแล้วไม่เจอ Messenger อยู่ก็ไม่ต้องตกใจนะแสดงว่าคุณไม่มี process ค้างอยู่นะครับตรงนี้สำคัญมากครับคุณต้องลบออกให้หมดนะฮะเพราะว่าคุณจะลบไฟล์ตำแหน่งที่ผมจะบอกเนี่ยไม่ได้ถ้าคุณไม่ลบตรงนี้ออกนะครับหลังจากนั้นแล้วนะครับก็ให้คุณครับไปลบโปรแกรมของ Messenger ออกนะครับจาก Add Remove โปรแกรมนะครับโดยไปที่ Start นะครับตรงที่ปุ่ม Search นะครับพิมพ์ add นะครับ ADDOR นะครับแล้วก็ remove นะครับ พิมพ์แค่นี้ก็ได้ครับ มันจะขึ้นตรงนี้ว่า add or remove โปรแกรมนะครับ ให้คลิกที่มันนะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างของ App and Feature ขึ้นมา ให้เราเลือกนะครับไปหา Messenger ขึ้นมานะครับปกติ Messenger เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะครับ ถ้าคนดาวน์โหลดทั้งแอป แล้วก็โปรแกรมนะครับ ปกติแล้วเวลาดาวน์โหลดของ Facebook Messenger เนี่ยบน PC เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 เวอร์ชันด้วยกันนะก็คือเป็นเวอร์ชันที่เป็นโปรแกรมอันนี้นะฮะกับเวอร์ชันที่เป็นแอปพลิเคชันนะครับจะโหลดจาก Microsoft Store แต่เวอร์ชันที่มีปัญหาเนี่ยก็คือเป็นเวอร์ชันที่เป็น Windows นะครับไอ้ปุ่มฟ้าๆใหญ่ๆเนี่ยที่เป็น Windows จะเป็นโปรแกรมตัวนี้นะฮะถ้าเป็นแอปมันจะเป็นแอปอีกแอปหนึ่งนะครับที่มันมีหน้าต่างลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้อันนี้คือผมลงให้ทั้ง2อันนะครับเพื่อทดสอบดูเฉยๆนะฮะที่มันมีปัญหาก็จะเป็นโปรแกรมเราต้องลบโปรแกรมออกนะครับโปรแกรมเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขอย่างนี้นะครับซึ่งถ้าเป็นแอปมันจะไม่มีตัวเลขเวอร์ชันเป็นโปรแกรมจะมีตัวเลขอย่าง 95.7.18 อย่างเงี้ยให้คลิกที่มัน1ครั้งนะฮะจากนั้นให้กดที่ uninstall นะฮะมันจะถอดถอนการติดตั้งนะครับของ Messenger ออกให้เรานะฮะรอสักครู่นึงนะครับแล้วมันก็จะถอดถอนการติดตั้งโปรแกรมออกไปหมดนะฮะทีนี้มันยังมีไฟล์ที่ยังเป็นไฟล์เหมือนกับไฟล์ Data นะไฟล์พวกไฟล์ temp ต่างๆของโปรแกรมเนี่ยค้างไว้อยู่นะครับเราต้องตามเข้าไปลบด้วยนะครับโดยจะไปลบที่ 2ตำแหน่งด้วยกันนะครับคือตำแหน่งของ App Data นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งคำสั่ง 2 อันนี้ไว้ให้ที่ด้านล่าง description นะครับ ให้คลิกขวานะครับที่search นะครับ แล้วก็พิมพ์นะที่ผมจะให้ไว้ที่ด้านล่าง description นะครับคือ app data นั่นเองนะครับ มันจะเข้ามาส่วนของapp data แล้วก็ roaming นะครับให้คุณครับลบโฟลเดอร์ของ Messenger ออกนะครับอันนี้โฟลเดอร์ตัวนี้มันจะเป็นเก็บกับข้อมูลของแอปต่างๆของ Messenger เนี่ยเก็บเอาไว้นะครับ ให้คุณเข้าไปลบมันได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ พอลบมันเสร็จแล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ก๊อปอีกคำสั่งหนึ่งนะครับที่เป็น local app data นะครับ จริงๆอยู่ส่วนเดียวกันแหละ แต่ว่าผมให้ก๊อปที่ผมจะง่ายกว่านะฮะ ก็ทำลักษณะเดียวกันนะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้มันจะมีอยู่ 2ตำแหน่งนะครับ ที่เราต้องลบก็คือนะครับ Messenger Update ตรงนี้นะครับ จริงๆ ไม่ต้องลบก็ได้ แต่ว่าผมให้ลบไปดีกว่า จะได้หมดทุกอย่างเกี่ยวกับ Messenger ไปเลยนะครับ กับอีกหนึ่งอย่างก็เป็นตรงนี้ครับ Messenger นะฮะ ตรงนี้สำคัญนะครับ ตรงนี้ต้องลบนะฮะ หลังจากลบนะครับทั้ง 2 ตัวที่ว่านี่หมดแล้วนะครับ คุณก็ให้ไปดูในส่วนของโปรแกรมตรงนี้อีกหนึ่งคีย์นะครับ ถ้าสมมติว่าคุณนะครับลบจาก add remove โปรแกรมไม่ได้ตั้งแต่ทีแรกนะครับ ที่ผมให้ไปลบตั้งแต่ใน search แล้วก็ add remove โปรแกรมตรงนี้ครับ ถ้าสมมติว่าคุณลบไม่ได้นะ สมมติว่าคุณลบไม่ได้ คุณต้องเข้ามาดูในส่วนของโปรแกรมตรงนี้นะครับ ในหน้าของ local data เนี่ย ในหน้านี้ที่คุณไปลบ 2 อันเมื่อกี้แล้วกดไปที่โปรแกรมเนี่ย ถ้ามันลบไม่ได้ มันจะมีโปรแกรมค้างอยู่ตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูอีกทีก็ได้ครับว่าทั้งหมดเลยเวลาเราลงมันมีอะไรบ้างนะครับ เมื่อกี้ผมลบตรงนี้ออกไปใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะฮะไหมครับ มันจะมีโฟลเดอร์ตรงนี้มา ไอ้ตำแหน่งนี้แหละเป็นตำแหน่งของการเก็บติดที่อยู่ของโปรแกรมนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ซึ่งเวลาเราลบออกจาก add remove โปรแกรมเนี่ย มันก็จะลบตรงนี้ออกไปนะครับ แต่สมมติว่าบางทีลบออกไม่หมด หรือลบออก add remove โปรแกรมไม่ได้ คุณก็ต้องมาลบเองด้วยมือตรงนี้นะครับ แต่คุณต้อง end process จาก Task Manager ก่อนนะครับ หรือไม่ก็ปิด Messenger ออกไปก่อน เพื่อไม่ให้มันมีโปรแกรมเปิดอยู่นะครับ มันจะสามารถลบโปรแกรมได้นะครับ ก็คือลบตรงนี้นะฮะ แล้วก็ลบที่ 2 อันนี้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เมื่อกี้ที่ผมลบไปแล้วนะครับ เวลาติดตั้งมาใหม่ มันจะติดตั้งมาให้ใหม่นะฮะ แล้วก็ไปที่อีกตำแหน่งนึงก็เป็น roaming นะฮะ ก็จะเป็น Messenger เหมือนกันนะครับที่ผมลงไปเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าเราติดตั้งไปใหม่ มันก็จะติดตั้งมาให้ใหม่เหมือนกันนะก็ง่ายๆแค่นี้ครับวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ใครที่มี error นะครับทำตามที่ผมบอกก็คือ ลบนะครับทุกๆอย่างที่มันออกไปเนี่ยแล้วก็ลองใช้งานได้ปกติถ้าไม่อยากจะติดตั้งโปรแกรมนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากติดตั้งโปรแกรมก็ติดตั้งแบบผมก็ได้ แต่ผมแนะนำนะครับให้โหลดแบบแอปดีกว่าไอ้โปรแกรมที่เป็น Messenger ที่เป็น PC อย่างเงี้ยไม่ต้องไปติดตั้งครับ ผมแนะนำให้ติดตั้งตัวที่เป็นแอปจาก Play Store ตรงนี้ดีกว่านะครับ มันจะ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง JavaScript Error นะฮะ ก็คือเลือกจากตรงเนี้ย Messenger ของ Microsoft Store เนี่ย ตรงเนี้ย มันจะเสถียรกว่านะครับ ก็ใช้จากตรงนี้มา ซึ่งจริงๆ มันมีหน้าต่างเหมือนกันนี่แหละ แล้วคุณก็ไปดาวน์โหลดจากตรงนี้มา มันจะเป็นรูปแบบเหมือนแอปในมือถือนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นโปรแกรมนะฮะ ซึ่งในแอปเนี่ยมันจะดูเสถียรกว่านะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ พอดีมันมีน้องคนนึงถามเข้ามานะ เพราะว่าเวลาเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วมัน error ตรงนี้ตลอดเลยพี่ทำยังไงแก้ไงก็ไม่หายนะ ก็อย่างที่บอกนะครับต้องไปลบโปรแกรมมันออก แล้วก็ไปลบข้อมูลใน พวก Data แล้วก็ Local ออกนะฮะสำหรับใครที่ทำทุกอย่างแล้วเปิดเครื่องมาก็ยังมี Error ขึ้นมาอยู่นะครับ อันนี้คือพูดกันไว้ก่อนครับสำหรับใครที่แก้แล้วไม่ได้เลยนะครับ คุณก็นะครับเข้าไปที่คลิกขวาที่ Start นะครับเลือก Task Manager นะครับแล้วคุณก็ไปที่ Startup นะครับ คุณจะเห็น Messenger มาครับมันจะเปิดขึ้นมาพร้อมเปิดเครื่องนะครับ คุณก็คลิกขวาที่มันนะฮะแล้วเลือกdisable นะครับ ถ้ามัน enable อยู่ให้ disable นะครับ อันนี้ผมเปิดปิดไว้อยู่นะฮะสมมติว่า สมมติว่ามันเปิดอยู่เนี้ยนะครับ ก็คลิกขวาที่มันนะครับแล้ว disable นะครับ แล้วก็เวลามันเปิดเครื่องมา มันจะเปิดขึ้นไม่ได้นะครับ ที่มัน error เนี่ยคือพยายามมันจะเปิดโปรแกรมขึ้นมาพอเราเปิดเครื่องนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันเปิดไม่ได้เพราะมัน error JavaScript ที่บอกแหละแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราแก้ไขปัญหาตามที่ผมบอกแล้วมันไม่ได้สุดๆเลย คุณก็มัน disable ตรงนี้ก็ได้ครับ มันจะเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุหน่อย แต่ว่าก็แก้ปัญหา error รำคาญใจให้คุณได้นะครับ แต่ว่าวิธีที่ผมบอกตั้งแต่ทีแรกเลยเนี่ยก็น่าจะแก้ปัญหาให้คุณได้แล้วนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับพอดีมันมีคนถามเข้ามานะฮะใครที่ติดปัญหาเกี่ยวกับการใช้งาน หรืออยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่อง Messenger นะครับก็ลองสอบถามที่ด้านล่างคลิปนะครับ ถ้าว่างก็จะมาตอบนะครับ หรืออาจจะมีคนมาช่วยตอบนะครับ คลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ